สังคมหลังโควิดมันเป็นสังคมซึ่งต้นไม้ใหญ่อยู่ไม่ได้แต่คนที่อยู่ได้ก็คือตัวเล็กๆเป็นรากฝอยของประเทศแต่เรานี่แหละครับจะเป็นคนที่ค้ำยันประเทศได้ ทุกท่านเข้าใจเลยนะครับว่าหลังโควิดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ธุรกิจร้านทอง200 สาขาซึ่งเป็นเพื่อนผมเองนะครับบอกเลยครับว่ารายได้วันละ200 ล้านนั้นเหลือ0 บาทนะครับเหตุผลเพราะว่าธุรกิจนั้นไปอิงกับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งพอมันปิดปุ๊บพอล็อกดาวน์ปุ๊บร้านอาหารใหญ่ก็เจ๊งไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าสังคมหลังโควิดนี่นะครับมันเป็นสังคมซึ่งต้นไม้ใหญ่อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่คนที่อยู่ได้ก็คือตัวเล็กๆนะครับอยู่โซนใครโซนมันนะครับอยู่ตรอกใครบ้านมันอยู่ชุมชนมันคนนั้นจะทำได้ ทีนี้กัญชากระท่อมนี่ครับมันบังคับเลยนะครับคุณจะไปซื้อในเชนร้านขายยาอย่างเช่นบูธก็ไม่ได้วัตสันก็ไม่ได้กฎหมายมันห้ามไปหมดซื้อในเซเว่นก็ไม่ได้นะครับแต่กฎหมายนี้เขียนไว้ว่าคนที่จะสั่งยาได้ก็คือแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์แพทย์ที่มีใบประกอบโรคศิลป์มีใบกัญชาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้นี่เหมือนกับเขียนให้เรานะครับกฎหมายฉบับนี้เขียนเพื่อเราทุกๆคนเราที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยเป็นรากฝอยของประเทศนี่นะครับแต่เรานี่แหละครับจะเป็นคนที่ค้ำยันประเทศได้ เพราะกฎหมายนี้เพื่อเราครับ